หลังจากออกกำลังกายเราจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้มีฟักทองผักขม ผักขมมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีหัวหอมและพริกหนึ่งใบและกุ้งสดนะคะ กุ้งมีโปรตีนสูง และไขมันต่ำวันที่น้ำมันที่ใช้คือน้ำมัน มะกอกนะคะ ที่ใช้ผัดนะคะ เอากุ้งผัดรอไปก่อนนะคะ รอกุ้งสุกก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเครื่องปรุงไม่เยอะนะเครื่องปรุงที่ปรุงก็จะมีเกลือพริกไทยน้ำมันหอยค่ะมีไม่เยอะแต่สารอาหารครบอร่อยแบบ ตายเพื่ออาหารสุขภาพ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ไป2ใบนะคะตอกไข่ไป2ใบ ได้โปรตีนจากไข่เพิ่มขึ้น แล้วเราก็ยีไข่ให้มันสุกให้ทั่ว ยีไข่ไว้แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วเราจะมาตามด้วย โปรตีนจากไข่อร่อยจากกุ้ง แล้วก็เราจะใส่ฟักทองลงไปฟักทองนี้มีวิตามินอ ีเยอะนะคะสำหรับคนวัยทองและยังมีแป้งที่ดีที่ร่างกายรู้จักดี รอเข้าสุกพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาฝาครอบเก็บไว้ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวนะเติมเครื่องปรุงไปน้ำมันหอยที่ปรุงนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็เกลือชมพู เกลือชมพูกับเกลือขาวให้สารอาหารแตกต่างกันไปนะคะใส่นิดหน่อย แล้วก็จะตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยที่ใส่นะคะโรยเข้าไป เดี๋ยวเราจะเอาฝาปิดก่อนนะคะ ฝาปิดก่อนวันนี้ ผักสีเขียวจะได้มาจากผักใบขมนะคะ ผักใบขมพี่จะต้องแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าที่นี่ผักสดมันก็ไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวเขาสุกก่อนเดี๋ยว จะตามด้วยเนี่ยคือผักขมแช่แล้วก็จะบีบน้ำออกน้ำเขาออกแล้ว พี่ไม่เติมน้ำนะ เพราะว่าน้ำในผักขมเขาออกมาแล้วนะคะ บีใส่ทีละก้อนทีละก้อน อาหารแช่แข็งนะคะผักขมแช่แข็ง แล้วก็พี่ก็จะ เอาฝาปิด ให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วก็เราจะรออาหารสุกอาหารนี้ได้สารอาหารครบเลยนะคะ เดือดแล้วเห็นไหมสารอาหารครบและมีประโยชน์ต่อร่างกาย โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า